สวัสดีครับ สวัสดีพี่โอ้ก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับนี่คือหน้างานเฮานะครับผม
แล้วที่ไปทำพอดีเราต้องเอาบัตร
ใส่พ่ออยู่อยู่ใส่ นี่แม่จอดน้ำเขาเจ้าบ่ได้บอกว่า
มันหนางานเนี่ย
รถผู้ใดนั้นรถไอ้อัน โอ้วันนี้ลานกว้างมาก
กวางตารางนั่นล่ะของเฮาอยู่ก็บ่มี
ก็น่าสิถอยออกมาอีกให้เรากางเต็นท์แหน่จักหน่อยเนาะ
อีหลี
จักแถวหนึ่ง
ข้างหน้าก็ยังได้เลยต้องบักกว้าง
เออ หันหันออกมาจั่งซี้ก็ยังได้อยู่เดะ
หมอลำไปแหย่ติดถนนอยู่บัดนี้
ไอ้หมอลำไปติดถนนซะ เราจะว้าวกันเลยล่ะครับ ไปเบิ่งพื้นที่หมอลำนะครับ อันนี้คือหน้าเวทีเรา หันหลังใส่กับ มันเหมือนเขาเฮ็ดเป็นอันนี้เลยเดะนี่ เขาเฮ็ดเป็นอั่นหมู่บ้านอยู่เป็นแฟลตเป็นอิหยังเลย
เห็นว่ากลายกลายเป็นหม้องเขาเจ้าจับจองอยู่เลย
มันบ่แล้วอะ <coughs> ทีมพี่ๆโชว์นะครับกำลังขึ้นไฟ กำลังขึ้น แอล อี ดี โอ้นี่ไงครัวแม่หนุ่ย ก็สิมาเบิ่งครัวอยู่ จ๊ะ ของเยอะไหมพี่อยู่ในโลตัส แม่ ไปเอาบัตรจอดรถนำพ่ออยู่อยู่ไสพ่ออยู่อยู่ไส อ๋อ นั่นไงพ่อยุทธ ใส่ ชาเด้ออ้ายแม่นผู้ใดล่ะผู้ครอง สิจัง รอสิฮักนางน้อง
ยี่ขวาน
อาจู
พี่ขวัญนุ่นแล้วนี่ไอจู
อ้าวเหรอ ใจซับอ อิหยังคือท้าทายแท้นี่ งามๆเขาจักหน่อยได้บ่ โอ้บ่ได้
เดี๋ยวที่มันหงไปแล้ว
มานะมาหรือยังนี่ มานะ น้องยังไม่มา
ดีได้เหรอ
เอาที่ดีเถอะ กระทัดรัดดี ตรงนี้ว่างได้เพราะว่าไม่มีใครแล้ว
นี่นะคุณเนี่ยไม่เอา ข่อยคือบ่ได้ไม่แขนขาเก่าข่อยขึ้น นี่มันก็บอกแม่มันต่าง
ไฟยังไม่มาใช่ไหม
เอาแม่จะเอาไม่เขียนขาข่อยไปเลย
ถ่ายคลิปก่อน อันนี้เต้นน้องนะครับโอ้ยเต้นน้องคือติดถนนเถอะ นี่
ได้ไหม
ยัง แบบติดถนนนั่นสิเลยอันนี้ อันนี้คือ
แค่นี้เขาได้อยู่ในอยู่
บ่มันมันมีอันกันชนอยู่ที่แรกนึกว่าบ่มีกันชนอันนี้อันตราย แต่ว่าก็แบบรถวืนวันแห้ง เต็นท์สีชมพูนี่คือเต็นท์เต็นท์พี่ฝ้ายนิรุบลใช่ อันนี้คือน้องมานะนะครับ น้องมานะ สงสัยน้องเป็นไปในห้างบ่จัก เห็นพอยุดนั่งอยู่นั่นไปเอาบัตรน้ำพุ่น
ที่ไหน
นี่
ถามแล้วที่เราจะมาถามแล้วว่าเขาเอาบัตรหนังนั่นเราอันเดียวกันบ่
ครับ
อ้าว
ครับผมพ่อต้องเอาบัตรจอดรถน้ำพออีกวะครับ แล้วอันบัตรอันนั้นน่ะ
ก็ขึ้นน้ำเพลินครับขึ้นน้ำกัน
ถ้าจอด
อันนี้เราเราเช่าเกินเวลา
อ๋อ
บัตรราคาสามร้อยบาท ถ้าตัวนี้หายได้จ่ายเองนะ
ครับผมอันเฮารับอยู่เนี่ยก็ขึ้นพร้อมกันบ่ครับ
แม่น เบียร์คือสามร้อย
ยังสามร้อย โอ้ยบ่ให้หายดอก อันนี้คือบัตรอ่าจอดรถนะครับเพราะว่า
ได้กระสอบนะประมาณ
อัน จอด
ขายน้ำแข็ง
บ้าเหรอ <laughs> เอ่อ เรามาจอดรถในพื้นที่ของโลตัสนะครับอืม แล้ว เอ่อมันเป็นเหมือนแบบจอดเกินเวลานะครับแล้วก็มีพวกบัตรที่เขาอั่นให้มาก่อนหน้านี้ก็คือให้จอดฟรีได้สามสิบนาทีแต่ว่าอันนี้คือบัตรเอ่อเป็นรถทีมงานเป็นรถอะไรต้องเก็บไว้ให้ดีอย่าให้หายนะครับ การหายก็คือจ่ายเองสามร้อย <laughs> เก็บไว้ใช้นี่
มักอีหยัง
คันหายนี่สามร้อยอันนี้
ค่อยวางเลย
พ่อยุทธบอกว่า ตอนออกก็เอาอันนี้กับบัตรที่เขาให้นะยื่นไปพร้อมกันห้ามหายอันนี้ ถ้าหายต้องจ่ายเองสามร้อยบาท เขาไว้ใส่ เอาไว้ในกระเป๋าเงิน เพลงใดสิครบแปดวะ
เปิดขึ้นเนี่ยห้อง
หกเลย เดี๋ยวความเข้าก่อน
แพ็คของก่อน
เออ มานะก็ยังไม่มาเลย จริงๆแล้วสถานที่บ่ได้แคบนะครับมื้อนี้ อันนี้มีคนบอกว่าสถานที่แคบมันไม่ได้แคบเลย ไปเบิ่งกับข้าวครัวกันนะ มันบ่ได้แคบแต่ว่าพื้นที่มันจำกัด ค่ะ สวัสดีครับ เสียงพี่อาจูยังไม่มาเลยนะครับ เสียงไปเที่ยวอยู่
อ๋อมันได้จากเครื่องเหรอพ่อ
แม่สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรกิน ว้ายไปแล้ว มีผัดกะเพรา ผัดกะเพรา ส้มตำ ก็ได้บีบน้ำบักนาวพี่
แม่ บีลาบไก่
อ๋อ อันอยู่ในหม้อนั่น
แม่นแม่น
อ๋อครับผม ลาบไก่ลาบมื้อนี้มีลาบไก่ตัวนี้ต้องฟ้าวมาเอา <laughs> ว่าซั่นสิเบิดก่อน โอเคสวัสดีครับ ครับผมคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่เดี๋ยวจัดเต็นแล้วสิไปหาย่างเล่นอยู่โลตัสนะครับไปหาของกินแล้วก็เดี๋ยวไปตามหาน้องด้วยไม่รู้ว่าน้องมาถึงหรือยังครับแม่ เห็นอยู่ในเต็นท์นั่นล่ะ <coughs> เอาชุดแดงไปซักอีกนะแม่ เอา มันเหม็นแล้ว
แม่ไปซักที่ตลาด
ว้า
หอบสังขารไปแบกมานุ่งแล้วนะ
<laughs> คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ